ปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศในอินเดียยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับกรณีล่าสุดเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวสเปน ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้หลายคดีก็นำไปสู่ความพยายามแก้ไขกฎหมายเพื่อป้องกันความรุนแรงทางเพศ ติดตามเรื่องนี้กับคุณนริศรา คินิมานครับ
ผู้ต้องสงสัย 3 คนถูกคุมตัวหลังพบก่อเหตุข่มขืนนักท่องเที่ยวชาวสเปนในเขตดุมการัฐชาขันทางตะวันออกของอินเดีย คู่สามีภรรยาชาวสเปนเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์และได้แวะพักในอินเดียด้วยการตั้งแคมป์ในบริเวณที่เกิดเหตุ ก่อนถูกชาย 7 คนบุกเข้ามาทำร้ายและข่มขืนนักท่องเที่ยวผู้หญิงพร้อมปล้นทรัพย์ไปบางส่วน
और अच्छी तरीके से डायरी लिखकर इसको कड़ी से कड़ी सजा दिलाना है। और दूसरा टीम बनाया गया है जो शेष बचे अभियुक्त हैं उसका लगातार सूचना का संकलन कर रहे हैं और रेड कर रहे हैं, छापेमारी कर रहे हैं। हम लोग जल्द ही जितने भी बचे हैं उन सभी अभियुक्तों को गिरफ्तारी कर लेंगे।
คดีล่วงละเมิดนักท่องเที่ยวในอินเดียถูกพบต่อเนื่อง 2561 หญิงชาวอังกฤษถูกกล่าวหาว่าถูกข่มขืนขณะเดินกลับไปที่โรงแรมของเธอในรัฐกัวทางตะวันตกซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม หรือคดีที่หญิงชาวอเมริกันคนหนึ่งถูกกลุ่มผู้ชายวางยาและข่มขืนในห้องพักโรงแรม 5 ดาวของเธอในนิวเดลี อินเดียต่อสู้กับปัญหาความรุนแรงทางเพศโดยเฉพาะคดีล่วงละเมิดและข่มขืน ในอินเดียผู้หญิงตกเป็นผู้เสียหายวันละ 86 ราย หรือทุกๆ 16 นาทีจะมีผู้หญิงถูกข่มขืน 1 คน บางคดีไม่ใช่แค่ถูกพูดถึงในประเทศแต่ยังส่งผลและสะเทือนใจไปทั่วโลก หลุมฝังศพของเด็กหญิงอายุ 8 ขวบกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้คดีความรุนแรงทางเพศต่อเด็ก 2561 เธอพบถูกฆ่าที่อำเภอคาทัวเขตชัมมู คำฟ้องระบุว่าเด็กหญิงโดนลักพาตัวระหว่างออกไปเลี้ยงม้า จากนั้นถูกนำตัวไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งก่อนถูกทำให้สลบและถูกล่วงละเมิด จากนั้นคนร้ายทุบตีเธอจนเสียชีวิต คดีของเด็กหญิงวัย 8 ขวบนี้เป็นหนึ่งในคดีล่วงละเมิดและฆ่าที่เป็นข่าวใหญ่หลายครั้งในอินเดีย ทำให้รัฐบาลต้องเสนอกฎหมายฉบับใหม่กำหนดบทลงโทษประหารชีวิตผู้ที่ล่วงละเมิดทางเพศเด็กอายุต่ำกว่า 12 ปี ปี 2555 นักศึกษาภาควิชากายภาพบำบัดแห่งหนึ่งวัย 23 ปีเดินทางกลับบ้านด้วยรถโดยสารประจำทางพร้อมแฟนหนุ่มหลังกลับจากดูหนังในกรุงนิวเดลี ระหว่างทางกลุ่มคนร้ายบนรถ 5 คน เยาวชน 1 คน ทำร้ายร่างกายแฟนหนุ่มจนหมดสติ และล่วงละเมิดทางเพศเธอบนรถ ก่อนเธอและแฟนหนุ่มจะถูกโยนลงข้างทางได้รับบาดเจ็บสาหัส เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมาขณะรักษาตัวที่โรงพยาบาลในสิงคโปร์ คดีนี้จุดชนวนทำให้เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ที่นำไปสู่ข้อสัญญาของรัฐที่จะแก้ปัญหา ขณะที่ผู้คนส่วนมากเห็นว่าการลงโทษขั้นสูงสุดด้วยการประหารชีวิตเป็นสิ่งที่ผู้ก่อเหตุควรได้รับ แม้ 8 ปีต่อมาผู้ก่อเหตุส่วนหนึ่งจะได้รับโทษแขวนคอ แต่ผู้หญิงจำนวนมากยังคงไม่กล้าที่จะเดินทางตอนกลางคืนในเมืองหลวงของอินเดีย ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่มีประชากร 20 ล้านคน การต่อสู้ที่ยาวนานความรุนแรงทางเพศต่อผู้หญิงและเด็กในอินเดีย รายงานของสหประชาชาติในปี 2557 ระบุว่า 1 ใน 3 ของเหยื่อที่ถูกข่มขืนเป็นผู้เยาว์ ขณะที่การพิพากษาลงโทษเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก โดยคดีต่างๆ ติดอยู่ในระบบยุติธรรมนานหลายปี ตัวเลขผู้เสียหายจึงเป็นเหมือนยอดภูเขาน้ำแข็งของปัญหา เพราะการวิจัยในอินเดียพบว่า ผู้หญิงที่ตกเป็นผู้เสียหายถึง77%ยังไม่กล้าแจ้งเจ้าหน้าที่ นริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน